สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพิจารณาหัวข้อเรื่องการพิจารณาภาพยนตร์เรื่อง Inside Out นะคะ ซึ่งการพิจารณาทั้งหมดนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราค่ะ
โดยที่เริ่มจากโครงเรื่องนะคะ เหตุการณ์สำคัญของเรื่องนี้ เริ่มจากที่จอยกับแซดเนสซึ่งเป็นจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ โดยที่ทั้งสองเป็นตัวละครแทนความรู้สึก โดยจอยแทนความรู้สึกมีความสุข ส่วนแซดเนสแทนความโศกเศร้า แล้วทั้งสองได้มีการทะเลาะกันค่ะ เพราะว่าจอยเนี่ยไม่ชอบแซดเนสเพราะว่าแซดเนสจะทำให้ไลลี่เนี่ยเกิดความโศกเศร้าและไม่มีความสุขนะคะ จากนั้นทั้งสองก็ทะเลาะกันจนพลาดไปโดนเครื่องความทรงจำของไลลี่เนี่ยดูดเข้าไปนะคะ จากที่จอยต้องการให้ไลลี่มีแต่ความสุขและไม่ต้องการแซดเนสเลย แต่ก็ได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ในเครื่องความทรงจำที่ดูดเข้าไปค่ะทำให้จอยรู้ว่าการใช้ความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยมันควรที่จะมีทั้งความโศกเศร้าและความสุขไปพร้อมๆกันได้ ซึ่งจุดด้อยของภาพยนตร์เรื่องนี้จะสื่อถึงความสำคัญของตัวละคร Sadness ที่แทนความรู้สึกโศกเศร้ามากซะจนเกินไป ซึ่งในชีวิตจริงๆของคนเราไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสุขได้เมื่อเกิดความโศกเศร้าหรือความโศกเศร้าไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบดีขนาดนั้น บางทีมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพจิตที่แย่กว่าเดิมด้วยก็ได้
ก็ต่อไปเป็นกลวิธีในการดำเนินเรื่องนะคะ กลวิธีในการดำเนินเรื่องเนี่ยจะเป็นการดำเนินเรื่องแบบสลับไปสลับมาโดยจะมีสองภาคนั้นก็คือภาพในความเป็นจริงที่เป็นความเป็นชีวิตของไลลี่แล้วก็ความรู้สึกในสมองของไลลี่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการสลับไปสลับมาในส่วนของชีวิตจริงแล้วก็ภาพที่ฉายในความรู้สึกของไลลี่ก็จะมีอยู่สองภาคค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้นะคะมีตัวละครทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกันตัวละครตัวแรกก็คือไลลี่นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเรื่องราวสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองทำให้เราได้เห็นถึงความรู้สึกต่างๆ ซึ่งมีจอยนะคะ เป็นความรู้สึกมีความสุขของเธอ จอยเนี่ยจะทำหน้าที่ที่ทำให้แน่ใจและมั่นใจเสมอว่าไลลี่เนี่ยจะมีความสุข ตัวละครตัวที่2นะคะก็จะเป็นเฟียสค่ะ เฟียสเป็นความรู้สึกกลัวของไลลี่นะคะ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ทำกลัวสิ่งต่างๆ หวาดระแวงเพื่อที่จะปกป้องไลลี่จากสิ่งอันตรายค่ะ ตัวละครที่3นะคะก็เป็นแองเกอร์ค่ะ แองเกอร์เป็นความรู้สึกโกรธของเธอนะคะ ซึ่งแองเกอร์เนี่ยจะทำหน้าที่ให้มั่นใจเสมอค่ะว่าไลลี่เนี่ยจะได้รับความยุติธรรมในทุกๆสถานการณ์ค่ะ และมี Disgust นะคะ Disgust คือความรู้สึกขยะแขยงสิ่งต่างๆนะคะ ที่แปลกปลอมเข้ามาทำให้เธอเนี่ยได้รับการปกป้องจาก
สิ่งแปลกปลอม
ได้รับการปกป้องจากสิ่งแปลกปลอม และตัวละครตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Sadness ค่ะ Sadness เนี่ย เป็นความรู้สึกเศร้าของไลลี่นะคะ ซึ่ง Sadness ตัว Sadness เองเนี่ยพยายามที่จะอยากทำให้ไลลี่มีความสุข แต่ว่าเธอรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน สุดท้าย ก็จบด้วยการที่นอนลงบนพื้นแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
ต่อไปเป็นฉากนะคะ ฉากในเรื่อง Inside Out เนี่ยจริงๆแล้วเป็น Animation หรือว่าเป็นการ์ตูนนะคะ ซึ่งในการใช้ CG เนี่ยจะมีเป็น CG ของ ในเรื่องของการ์ตูนนะคะ ซึ่งมันเป็นสมจริงมากแล้วก็ได้ทำตัวละครขึ้นมาเนี่ยให้แบบว่าน่ารักแล้วก็มีชีวิตจริง ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้รับรางวัล ด้วยค่ะ
สารัตถะของเรื่องนะคะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะสอดแทรกสาระเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์ค่ะ ซึ่งอารมณ์และความรู้สึกของคนเรามีหน้าที่ของมันเองอยู่แล้ว อยู่ที่เราที่จะบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดีแค่ไหนค่ะ บวกกับต้องมีสติในการจัดการ กับ อารมณ์ของตัวเอง ซึ่งจะพาให้เราผ่านเรื่องราวทุกอย่างไปได้ค่ะ
สำหรับการพิจารณาหัวข้อภาพยนตร์เรื่อง Inside Out นะคะ ก็ได้จบลงแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่
อยากจะเข้าไปดู
อยากจะใช่อยากจะดูเรื่องนี้ก็ เรื่องนี้ก็มีข้อคิดแล้วก็มี หัวข้อที่จะทำให้เราไปแบบว่า มีสาระ
สาระสอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะ
ก็พวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ
ได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ